ทำไมชาวต่างชาติถึงชอบที่จะอยู่ในประเทศไทยมากกว่าเวียดนามหรือประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่งในกระทู้ที่มีการพูดคุยในหมู่ชาวต่างชาติ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ เป็นเรื่องราวที่มีการพูดคุยในกลุ่มชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับ ในประเด็นที่มีผู้มาตั้งคำถามไว้ว่า ทำไมคุณถึงชอบที่จะอยู่ในประเทศไทยมากกว่าเวียดนามหรือประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาให้เหตุผลไว้หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของโรงพยาบาลเรื่องของอินเทอร์เน็ตหรือว่าเรื่องของการขนส่ง พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกกันได้เลยครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ผมอาศัยอยู่ในเวียดนามมาระยะหนึ่ง ทั้งในเมืองใหญ่และในชนบทบอกได้คำเดียวว่า noise ผมไม่สามารถจัดการกับการบีบแตรที่ไม่รู้จบนี้ได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ผมอยู่ในฟูกวกที่นั่นดีกว่าภูเก็ต ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวต่างชาติหลายท่านเลยนะครับได้เข้ามาตอบกลับ ท่านแรกเขาได้เข้ามาตั้งคำถามครับว่า อะไรที่ดีกว่าถ้าคุณไม่ว่าอะไรผมขอถามหน่อยได้ไหม ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับที่ได้เข้ามาตอบกลับเขาบอกว่า เราอยู่ที่ฟูกวก1สัปดาห์เราไม่ชอบที่นั่นพวกเขาโกงเราในโรงแรมตอนนี้เราอยู่ในภาคใต้ของประเทศไทยซึ่งมันดีกว่ามาก ท่านต่อมาที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่า ฟูกวกเป็นที่ทิ้งขยะที่สกปรกที่สุดบนเกาะแห่งหนึ่งเลย ผมไม่เคยเห็นภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อมบนเกาะเช่นนี้มาก่อน มันมีขยะจากผู้คนอยู่ทุกที่บนชายหาดและรวมถึงขยะที่ลอยน้ำ ผมเดินทางไปทั่วโลกมาแล้ว30ปีและฟูกวกเป็นสถานที่ที่เลวร้ายที่สุดที่ผมเคยไป มีอีกความคิดเห็นหนึ่งที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่า นี่เป็นความจริงที่น่าเศร้าเกี่ยวกับสถานที่ที่สวยงามในเวียดนามผมหวังว่าพวกเขาจะทำมันให้สะอาดกว่านี้พื้นที่ท่องเที่ยวทั้งหมดเต็มไปด้วยขยะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ผมไปมาหมดแล้วอยู่กัมพูชา1ปีแต่ผมชอบที่ที่ผมอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีมันเป็นสถานที่ของผม จากการเดินทาง50ประเทศประเทศไทยเป็นสถานที่ของผม ผมอาศัยอยู่ชายฝั่งตะวันออกสำหรับผมการเดินทางจากกรุงเทพไปเกาะกูดนั้นมีทุกอย่างระหว่างทางมันไม่มีอะไรที่ไกล ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับไว้ค่อนข้างยาวนะครับเขาบอกว่า ผมเห็นด้วยกับคุณเพื่อน ผมไปมาหมดแล้ว และไม่มีพื้นที่ไหนที่ใกล้เคียงกับ Eastern Seaboard ของประเทศไทย และนอกจากนี้กรุงเทพยังเป็นเมืองที่พิเศษที่สุดในโลก มีความหลากหลายมากมายที่พบในเมืองและรวมถึงเมืองต่างๆที่อยู่ชายฝั่งอีกด้วย อย่างที่คุณบอกจันทบุรีเป็นเมืองเล็กๆที่มีความพิเศษมาก เรื่องของอาหารมันก็ดีมีความคุ้มค่าตั้งแต่อาหารข้างทางไปจนถึงร้านอาหารชั้นเลิศ พวกเขาดูใส่ใจในทุกๆอย่างในเรื่องของอาหาร ตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยาและเพลิดเพลินกับสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองโลก ถึงแม้ว่าผมจะได้ทำกิจกรรมสนุกๆแต่ว่าคุณก็สามารถเพลิดเพลินไปกับชีวิตสไตล์ไทยๆบนชายหาดและรวมถึงบนเกาะต่างๆที่อยู่ใกล้ๆและสามารถเดินทางได้สะดวก ประเทศอื่นๆก็มีข้อดีของพวกเขาเช่นกัน ผมเคยมีช่วงเวลาดีๆที่กัมพูชาเวียดนามและฟิลิปปินส์แต่ว่าประเทศไทยนั้นเจอจรัสกว่าดีกว่าสบายกว่าและโดยภาพรวมนั้นดีกว่าผมมีชีวิตดีๆที่นี่ โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวต่างชาติท่านนี้เขียนไว้สั้นๆนะครับว่า เพราะว่าประเทศไทยมีซอยคาวบอยและนานา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวต่างชาติท่านนี้เขาให้เหตุผลไว้ว่า ผมอยู่ที่ไซง่อนในทุกๆ3สัปดาห์เพื่อไปทำงานแต่ผมไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้เพราะว่าเสียงที่นั่นมันดังเกินไป ธนาคารก็น่ากลัวร้านขายของริมทางและโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าถนนอินเทอร์เน็ตและสนามบินนั้นแย่ และนอกจากนั้นทั้งหมดยังมีราคาแพงอย่างน่าประหลาดใจ ถ้าหากคุณชอบอาหารรสเลิศชอบการตีกอล์ฟและโรงแรม5ดาวเรื่องนี้ประเทศไทยชนะ ด้วยเหตุผลที่ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่เหนือกว่าทั้งบริการการแพทย์แหล่งช้อปปิ้งร้านอาหารและโรงแรมที่ครบครันด้วยมาตรฐานที่สูงกว่าประเทศอื่นๆในภูมิภาคถ้าไม่นับรวมสิงคโปร์ที่พวกเขาอยู่คนละเกม อีกอย่างหนึ่งสำหรับเวียดนามก็คือพวกเขาไม่มีวีซ่า30วันและพวกเขาก็ไม่เคยเสนอเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าเกษียณอายุ ชาวต่างชาติท่านนี้ก็แสดงความคิดเห็นไว้ค่อนข้างยาวนะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า สิ่งเดียวที่แพงกว่าในเวียดนามก็คือเรื่องของกอล์ฟ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวต่างชาติท่านนี้เขียนสั้นๆแบบติดตลกไว้นะครับเขาบอกว่า เป็นเพราะว่าในเวียดนามไม่ได้พูดภาษาไทย ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ได้ให้เหตุผลไว้ว่า ประเทศไทยปลอดภัยกว่าไม่ค่อยมีอาชญากรรมและเสียงรบกวน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้เข้ามาตั้งคำถามเกี่ยวกับประเทศกัมพูชา โดยเขาตั้งคำถามไว้ว่า นี่เป็นคำถามที่ดี ผมกำลังสนใจเกี่ยวกับกัมพูชา ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวต่างชาติได้เข้ามาตอบกลับ2ท่านนะครับ ท่านแรกเขาบอกว่า ผมอาศัยอยู่ในกัมปอดประมาณ 2-3 เดือน แม้แต่ในเมืองเล็กๆ เรื่องความปลอดภัยยังแย่กว่าในประเทศไทย ในเรื่องของความปลอดภัยและการรักษาความปลอดภัย ประเทศไทยอยู่อีกลีกหนึ่งที่แตกต่าง ผมรู้สึกปลอดภัยกว่าถ้าอยู่สลัมในกรุงเทพเมื่อเปรียบเทียบกับเมืองเล็กๆในกัมพูชาในตอนกลางวัน ไม่ต้องพูดถึงสถานที่อย่างพนมเปญหรือว่าสีหนุวิล ในพนมเปญรถตุ๊กๆของพวกเขาต้องปิดทุกด้านเพื่อป้องกันการถูกขโมย แม้แต่เมืองเล็กๆอย่างกำปอด ผมเคยเห็นการโจรกรรมแบบคลาสสิกด้วยการกรีดกระเป๋าขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ กัมพูชาเป็นประเทศที่สวยงามและน่าสนใจสำหรับการไปเที่ยว แต่ผมคงไม่ไปอยู่ที่นั่น ชาวต่างชาติท่านต่อไปที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับ เขาบอกว่า ฉันเห็นด้วยกับคุณ ฉันอยู่ที่นี่มา3 สัปดาห์แล้ว ฉันเป็นคนผิวขาวและผมบลอนด์ ฉันเคยถูกลวนลามหลายครั้ง มันทำให้ฉันคิดถึงความปลอดภัยในประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ให้ความเห็นไว้ว่า ผู้คนที่ยอดเยี่ยม ความรู้สึกแบบไม่เป็นทางการ วัฒนธรรมที่เป็นมิตร สิ่งอำนวยความสะดวกทางการแพทย์ที่ดีเยี่ยม ระบบขนส่งสาธารณะในกรุงเทพนั้นสุดยอด ความคิดเห็นต่อไปครับ สำหรับหลายๆคนมันเป็นเรื่องเหตุผลทางด้านการแพทย์ แต่ว่าใครอีกหลายๆคนเหตุผลของพวกเขาก็คือกระเทยและเรื่องของเพศ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวต่างชาติท่านนี้ก็ให้เหตุผลไว้4ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่า 1. ในเรื่องของสาวๆ สาวไทยดูดีกว่าสาวเวียดนาม สาวลาวและสาวกัมพูชา ข้อที่ 2 ชีวิตในประเทศไทยปลอดภัยกว่าประเทศอื่นๆ ข้อที่ 3 คุณสามารถดื่มแล้วขับได้ และข้อที่ 4 ผมสามารถพูดภาษาไทยได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ที่นี่มีการจัดการที่ดี อาหารอร่อยและราคาถูก แต่ว่าการขอวีซ่าระยะยาวนั้นซับซ้อนและมีราคาแพง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยดีกว่าประเทศอื่นๆที่ผมเคยไปมาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ได้มาจัดอันดับประเทศที่น่าอยู่นะครับ เขาบอกว่า อันดับ1ได้แก่ประเทศไทย อันดับ2ฟิลิปปินส์ อันดับที่3เวียดนาม และอันดับที่4กัมพูชา ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับเขาบอกว่า ฟิลิปปินส์นั้นสนุกแต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานนั้นห่วยมากหลังจากที่โดนไต้ฝุ่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวต่างชาติท่านนี้เขียนไว้สั้นๆเลยนะครับว่าเหตุผลก็คือกัญชา ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า เป็นเพราะว่าคุณมีแนวโน้มที่จะเสียชีวิตจากการจราจรในเวียดนามมากกว่า ความคิดเห็นต่อไปครับ กัญชาถูกกฎหมายที่นี่และราคาที่นี่ก็ถูกมากในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป ผู้คนสวยงามมีความเป็นมนุษย์และมีเสรีภาพ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้บอกเหตุผลไว้ว่า ทันสมัยกว่าการท่องเที่ยวแข็งแรงกว่าและมีบาร์มากกว่า ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้พูดถึงประเทศมาเลเซียนะครับเขาบอกว่า มาเลเซียก็มีราคาถูกพูดได้หลายภาษาและมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่า มาเลเซียเนี่ยเหรอถูกฮ่าฮ่าฮ่าคุณคงไม่ได้กลับมาเลเซียมานานแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เวียดนามตอนนี้ทุกที่ชอบเปิดเพลงดังๆตั้งแต่บ้านไปจนถึงที่ทำงานและในเรื่องของกินนั้นประเทศไทยดีกว่า โอเคครับเราจะมาต่อกันอีกสัก2ความคิดเห็นนะครับท่านนี้ให้เหตุผลไว้ว่า ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานโรงพยาบาลความสะอาดค่าใช้จ่ายในชีวิตที่ดีกว่าแล้วก็รวมถึงความสบายๆมาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นนี้นะครับท่านนี้จัดอันดับประเทศในอาเซียนที่น่าอาศัยอยู่ โดยเขาให้อันดับ1ประเทศไทยอันดับ2อินโดนีเซีย อันดับที่3ฟิลิปปินส์อันดับที่4เวียดนามอันดับที่5มาเลเซียอันดับที่6กัมพูชา อันดับที่7ครับประเทศเมียนมา อันดับที่8สิงคโปร์อันดับที่9ลาวและอันดับที่10บรูไนโดยเขาบอกไว้ว่าเขาไม่เคยไปติมอร์เลสเตเขาเลยจัดอันดับไม่ได้ ครับผมและนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ ยังมีเหตุผลของชาวต่างชาติอีกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นเรื่องของชอบมวยไทยเรื่องของผู้หญิงที่สวยกว่าเรื่องของการหลบหนีจากสงครามในอเมริกาแล้วก็เรื่องของอินเทอร์เน็ตการขนส่งต่างๆแล้วก็เรื่องของอาหารแล้วก็การแพทย์นะครับ เพื่อฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ